ใช่เลยค่ะ เรื่องบุญบาปหรือว่านรกสวรรค์เนี่ยเราได้ยินกันบ่อยมากเลยนะครับในสังคมไทย วันนี้เลยอยากจะมาชวนคุยเจาะลึกกันหน่อยว่า เอ๊ะ ความเชื่อพวกนี้จริง ๆ แล้วมันมีที่มาที่ไปยังไง โดยเฉพาะ ผ่านเรื่องที่ดังมากๆอย่างพระมาลัยเนี่ยครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อแต่แบบอาจจะยังไม่เคลียร์รายละเอียดลึกๆ ซึ่งวันนี้เรามีข้อมูลจากงานศึกษาที่ น่าสนใจมากครับเกี่ยวกับความเชื่อนี้เลย แล้วก็อิทธิพลต่อวิถีชีวิตคนจริง ๆ ด้วย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่แบบผูกพันกับวิถีคนไทยมานานมากจริง ๆ คือตัวพระมาลัยสูตรเองเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกโดยตรงนะคะ แต่ว่าก็มีอิทธิพลสูงมากเลย ในการใช้ถ่ายทอดหลักธรรม โดยเฉพาะเรื่องกรรม ผ่านภาพที่แบบชัดเจนมากๆค่ะ
งั้นถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มที่พื้นฐานกันนิดนึงก่อนไหมครับคำว่าบุญกับบาปเนี่ยถ้าตามหลักพุทธศาสนาเถรวาทจริง ๆ เลย มันหมายถึงอะไรกันแน่ครับ
ให้ลองนึกภาพตามง่ายๆนะคะ บุญเนี่ยก็เหมือนสิ่งที่เราทำแล้วมันช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะชำระล้างจิตใจเราอะค่ะ ให้มันสะอาดให้มันสว่างขึ้น เป็นความดีงามที่เชื่อกันว่าจะนำทางเราไปสู่ภพภูมิที่ดีหรือที่เรียกว่าสุคติ อย่างเช่น ได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง หรือเป็นเทวดาอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อครับครับ
ส่วนบาปก็คือตรงกันข้ามเลยค่ะ สิ่งที่ทำแล้วใจมันเศร้าหมอง เป็นกรรมไม่ดีที่เชื่อว่าจะพาไปสู่ภพภูมิที่ลำบากหรือทุคติ เช่น นรก หรือว่าไปเกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกายอย่างนั้นค่ะ
แล้วการกระทำที่ว่าเนี่ยครับ มันครอบคลุมถึงแค่ไหน แค่สิ่งที่เราทำหรือว่าความคิดคำพูดนี่ก็นับด้วย
โอ้ครอบคลุมหมดเลยค่ะ ทั้งทางกายที่เรียกว่ากายกรรมเนาะ เช่นเราไปช่วยคนอื่น หรือว่าเราไปเบียดเบียนทำร้ายเขา แล้วก็ทางวาจา วจีกรรม อันนี้ก็ชัดเจน การพูดจริง พูดดี หรือว่าไปโกหก ไปพูดส่อเสียดยุยง และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือทางใจ มโนกรรม ความคิดเรานี่แหละค่ะ คิดดีๆ มีเมตตา หรือว่าคิดร้าย คิดอาฆาตพยาบาท ทั้งหมดนี้แหละค่ะถือเป็นกรรมหรือว่าการกระทำที่มันจะส่งผลกลับมาหาเรา
โอเคครับ พอจะเห็นภาพรวมแล้ว ทีนี้ตัวเรื่องพระมาลัยสูตรที่เราจะคุยกันวันนี้ มันเข้ามาเกี่ยวกับหลักบุญบาปนี้ยังไงเหรอครับ ช่วยเล่าหน่อยได้ไหมครับว่าเรื่องมันเป็นยังไง
ค่ะ คือเรื่องนี้หลักๆเลยนะคะ ก็เล่าถึงพระอรหันต์รูปหนึ่งชื่อว่าพระมาลัย ท่านเนี่ยมีฤทธิ์มาก สามารถเดินทางไปภพภูมิต่างๆได้ จุดเด่นมากๆของเรื่องนี้ก็คือ การที่ท่าน ได้ลงไปโปรดสัตว์ในนรกก่อนค่ะ ก็เลยได้เห็นผลของบาปกรรมต่างๆ แบบจะๆเลย แล้วท่านก็ยังขึ้นไปบนสวรรค์ด้วยชั้นดาวดึงส์นะคะ ไปเห็นผลแห่งบุญ แล้วที่สำคัญเลยคือท่านได้ไปพบแล้วก็ได้คุยกับพระศรีอริยเมตไตรด้วยค่ะ
พระศรีอริยเมตไตร พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
โอ้ ท่านเห็นเยอะเลยค่ะ แต่ที่คนมักจะจำได้แม่น ๆ เลยนะคะ ก็อย่างเช่นภาพของคนที่เคยประพฤติผิดในกาม มีชู้อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จะถูกลงโทษให้ปีนต้นงิ้ว ที่หนามมันแหลมคมมากๆ หรือว่าคนที่ชอบดื่มสุราเป็นประจำ ก็จะถูกจับกรอกปากด้วยน้ำทองแดงร้อนๆดึกเดือดเลย
โห ฟังแล้วขนลุกเลยครับ
ใช่ค่ะ คือภาพมันอาจจะดูรุนแรงนะคะ แต่มันก็สื่อตรงไปตรงมามากๆ ถึงหลักที่ว่ากรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง การใช้ภาพที่มันชัดเจนเห็นภาพแบบเนี้ย ก็น่าจะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คนสมัยก่อนเข้าใจ แล้วก็เกิดความกลัวต่อบาปได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับครับ ก็คือใช้ภาพแรงๆให้จำง่ายๆ แล้วพอท่านขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เหรอครับ บรรยากาศคงต่างกันลิบลับเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ ต่างกันมาก บนสวรรค์ท่านก็ได้ไปเจอเหล่าเทวดานะคะ ที่กำลังมาสักการะพระจุลามณีเจดีย์ซึ่งในนั้นบรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าอยู่ สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ เทวดาแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีวิมาน มีรัศมี มีบริวารที่แตกต่างกันไปเลยค่ะ ตามกำลังบุญที่เคยทำไว้ตอนเป็นมนุษย์
อ๋อ คือบุญมากบุญน้อยก็เห็นผลต่างกัน
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าผลบุญก็มีระดับขั้นเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่นเนื้อนาบุญของผู้รับทานว่าเราให้ทานแก่ใคร แล้วก็เจตนาของเราตอนที่ให้อะค่ะ ตั้งใจแค่ไหน อย่างท่านก็ได้พบกับพระอินทร์ซึ่งเป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นนี้ ท่านก็อธิบายว่าที่ท่านได้ตำแหน่งนี้มาก็เพราะผลบุญที่ท่านทำความดีมาตลอด อย่างเช่น การเลี้ยงดูพ่อแม่ การพูดจาอ่อนหวาน ความซื่อสัตย์อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ แสดงว่าไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิไหน สุดท้ายก็คือเรื่องกรรม เรื่องการกระทำของตัวเองล้วนๆเลย แล้วประเด็นที่พระมาลัยได้คุยกับพระศรีอริยะล่ะครับ อันนี้สำคัญยังไงบ้างครับ
ไฮไลท์สำคัญเลยค่ะ คือพระมาลัยท่านก็เหมือนถามแทนพวกเราเราเนี่ยแหละค่ะว่า เอ๊ะ แล้วมนุษย์เราเนี่ยจะทำยังไงถึงจะได้ไปเกิดในยุคของพระศรีอาริย์ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นยุคที่ดีมากๆ เป็นยุคอุดมคติเลย พระศรีอาริย์ท่านก็ตอบว่าต้องสร้างบุญให้มากๆ ทั้งการให้ทาน การรักษาศีล แล้วก็การเจริญภาวนา แต่ว่ามีข้อแนะนำที่แบบเฉพาะเจาะจงเป็นพิเศษเลยนะคะ คือการตั้งใจฟังเทศน์เรื่องมหาเวสสันดรชาดก หรือเรื่องพระเวสสันดรนั่นแหละค่ะ ทั้ง 13 กัณฑ์ให้จบภายในวันเดียว พร้อมกับถวายเครื่องบูชาตามกำลังศรัทธาด้วย
อ๋อ นึกออกเลยครับ นี่เองสินะครับที่มาของประเพณีบุญพเหตุหรือบุญมหาชาติที่ทางอีสานหรืออีกหลาย ๆ ที่ให้ความสำคัญกันมาก ๆ เลย ที่มีการเทศน์มหาชาติกันทั้งวันทั้งคืน ก็คือมีความเชื่อแบบนี้หนุนอยู่นี่เอง เพื่อสร้างบุญใหญ่ หวังจะได้ไปเกิดทันยุคพระศรีอริย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เรื่องพระมาลัยนี่แหละค่ะ เลยทำหน้าที่เหมือนตอกย้ำความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมให้มันชัดเจนเข้าไปอีก คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจริง ๆ นะ มีภาพนรกสวรรค์ให้เห็นเป็นรูปธรรมเลย แล้วก็ยังมอบความหวังให้กับผู้คนด้วย ว่ามันมีหนทางนะ ที่จะไปสู่ภพภูมิที่ดีงามในอนาคตได้ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ส่งผลโดยตรงเลยค่ะ ต่อการปฏิบัติ แล้วก็ประเพณีทางศาสนาในสังคมไทยเรามากๆเลย
ฟังดูแล้ว พระมาลัยสูตรนี่ ถึงจะไม่ใช่พระไตรปิฎกโดยตรง แต่ก็เป็นเหมือนเรื่องเล่าเชิงเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ คือมันช่วยให้คนทั่วไปเข้าใจหลักธรรมที่บางทีมันก็ดูซับซ้อน อย่างเรื่องกรรม เรื่องภพภูมิเนี่ยให้มันง่ายขึ้นเยอะเลย ผ่านเรื่องราวการเดินทางของพระมาลัย กลายเป็นทั้ง เครื่องเตือนใจไม่ให้ทำชั่ว แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนอยากทำความดีด้วย
ใช่เลยค่ะ เป็นอย่างนั้นเลย และถ้าจะให้มองลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะ นอกจากแต่การตีความแบบตรงตัวว่านรกสวรรค์เป็นสถานที่หลังความตายแล้วเนี่ย มันก็มีมุมมองที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะว่า แนวคิดพวกนี้บางทีมันอาจจะสะท้อนถึงสภาวะทางจิตใจของเราเอง ที่เราประสบอยู่ในชีวิตปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ
สภาวะทางจิตใจยังไงหรอครับ
ก็คือความสุขหรือความทุกข์ที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้ บางทีมันอาจจะเป็นผลโดยตรงมาจากการกระทำความคิดของเราเองนี่แหละค่ะ เหมือนที่คนชอบพูดกันว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจอะไรแบบนั้นนะคะมันอาจจะเป็นผลของกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเองในชีวิตประจำวันนี่แหละ จริงไหมคะ ชวนให้คิดเหมือนกันนะคะ